เฮ้ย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 นี่แน่ตัดซะเลย
เฮ้ย NJ
อ๋อว่าไงชิกกี้
ทำไรอะ
โอ้ยแป๊บหนึ่ง
NJ
อะไร
เธอทำอะไรอยู่นะ
โอ้ยก็ฉันเห็นเจ้าแกะพวกนี้มันร้อนฉันก็เลยตัดขนให้นะสิ
หายดูน่าสงสารจัง เหมือนหมาขี้เลื้อนเลยอะ
นั่นนะสิ
อ๋อจริงด้วยฉันได้ตั๋วไปเที่ยวขั้วโลกเหนือมาฟรีแล้ว
เฮ้ยจริงนี่แจ๋วเลย
ใช่ได้มา2 ใบเลยไปกันเถอะไปกันเถ้อะ
วู โอเค
เจ๋งเลย
งั้นเดี๋ยวฉันขอไปตัดขนเจ้าแกะตัวนั้นก่อนนะตัวสุดท้ายแล้วอ่ะ
โอเคทริปเนี่ยไปแต่ตัวทัวร์ยกแก๊ง
โอ้ยแจ๋วเลยอย่างนี้ก็สบายเลยนะสิ
โอเครีบๆล่ะ
โอเค
ฮิฮิเอาล่ะครับทุกคนสิ่งที่ NJ ไม่รู้ก็คือวันนี้พวกเราจะมาแกล้ง NJ กันช่วงนี้น่ะนะ NJ น่ะชอบแกล้งคนอื่นไปเรื่อยเลยวันนี้ผมก็เลยมาสั่งสอน NJ ซะหน่อยดูนั่นสิครับทุกคนจริงๆแล้ว NJ ไม่ได้ตัดขนแกะเพราะว่าเห็นมันร้อนหรอกนะกำลังแกล้งอยู่ต่างหาก
ตลกอ่ะดูสิ เฮ้ยดูสิไม่มีขนเลยอ่ะเหมือนหมาขี้เลือนจริงด้วยอ่ะ
เห็นไหมล่ะเอาละวันนี้เราก็เลยจะมาแก้แค้นสั่งสอนให้ NJ รู้ซะบ้างว่าไม่ควรแกล้งคนอื่นมากเกินไป
เอาล่ะฉันเสร็จแล้วชิกกี้
โอเคไปกันเถอะ
ว่าแต่ให้ไปแต่ตัวเลยเหรอ
ใช่แล้วแหละไปแต่ตัวเลย
อ๋องั้นฉันทิ้งแล้วนะ
เอา
เอานี่ทิ้งด้วยโอเคไปกันเล
Let's go เอาละพวกเราจะถึงแล้ว
ย
NJ
เอ้ยนายแน่ใจเหรอ
นู่นไงล่ะ
คือว่ามันดูเหมือนแบบว่าไม่ค่อยจะน่าเที่ยวเท่าไหร่เลยอ่ะ
เอาเป็นทริปขั้วโลกเหนือแบบ Survival ยังไงล่ะ NJ
เฮ้ยงั้นเหรอ
ใช่แล้วแหละเอาละมาถึงแล้วขึ้นไปเลย
ฮึบ
ฮึบ
เอ้ยดูยังไงก็ไม่เห็นจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเลยอ่ะนายแน่ใจนะ
แน่สิ
ว่าแต่นายมีเสื้อกันหนาวไหมอ่ะชิกกี้
อ๋อมีสิรอแป๊บนึง
ว้าวแจ๋วเลย thank you นะดูสิพอใส่แล้วอบอุ่นเลยอ่ะ
ว้าวชุดนี้ก็ดูเข้าดีนะ NJ เอาละไปกันต่อเถอะ
โอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพื้นลื่นนะชิกกี้เฮ้ยเกือบหัวทิ่มเลยอ่ะ
ระวัง ตามมาเร็ว
วิ
ฮึบ
อึ๊บ
ฮึบ
อึ๊บ
ฮึบ
เฮ้ยรอฉันด้วยสิ
ว้าวดูนั่นสิ
ว้าวโอ้ยสวยชะมัดเลยอ่ะธรรมชาติสุดๆโอ้ยแจ๋วเลย
ใช่ไหมล่ะ NJ สวยใช่ไหมล่ะ ตรงนู้น
ฮะ
มีถ้ำด้วย
จริงเหรอ
ใช่แล้วล่ะ
เฮ้ยทำต้องมีสมบัติแน่เลย
เอาละ NJ ติดกับแล้วหลังจากนี้เราก็แค่ไปซ่อนรีบไปดีกว่าไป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 
สมบัติสมบัติ เอาเฮ้ย ไหนอะเฮ้ยชิคกี้ เฮ้ยชิคกี้ไปไหนอะ
เฮ้ยเหมือน NJ จะรู้ตัวแล้วว่าฉันหายไปเอาแหละไปดีกว่า
เฮ้ยเฮ้ยจู่ๆหิมะก็ตกซะงั้นน่ะเฮ้ยบรรยากาศมันวังเวงอะแถมยังหนาวอีกด้วยเฮ้ยชิคกี้หายไปไหนแล้วอะชิคกี้ เฮ้ยทำยังไงดี งั้นฉันเข้าไปหลบในถ้ำนั้นก่อนกันแล้วกัน เอ้ยเอ้ยหนาวหนาวฮึบเอ้ยฮึบเอ้ยอีกนิดเดียวจะถึงแล้วฮึบเอ้ย เฮ้ยสูงเหมือนกันนะจากตรงเนี้ย เฮ้ยหนาวจังหนาวจังเลยอะชิคกี้ หนาวอะหิวด้วย
ฮ่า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  NJ น่าจะกลัวน่าดูเลยแฮะ อาจจะดูน่าสงสารไปหน่อยก็เถอะ แต่ก็ถือว่าเป็นการเอาคืนแล้วกันนะ ดัดนิสัยนิดนึง NJ แต่ว่าไม่ต้องห่วงนะครับ ผมได้เตรียมเสบียงแล้วก็ของที่ NJ ต้องใช้มาแล้ว ทุกอย่างถูกเก็บไว้ในกล่องนี้ นี่มีทั้งอาหารและก็ซุป ผลไม้ขนมคุกกี้ แล้วก็มีแคมป์ไฟเชื้อเพลิงอีกเพียบเลย เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงว่า NJ จะหนาวหรืออดตาย เอาละเราต้องเอากล่องนี้ไปวางให้ NJ โดยที่ไม่ให้ NJ รู้ตัว
หนาวอะอยากกลับมานะ
เอาละวางไว้ตรงนี้แล้วกันฮึบไปดีกว่าเฮ้ยจับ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 นี่นี่นี่
ชิคกี้ โอ้เฮ้ยนั่นมันอะไรอะกล่องนี่ตอนแรกยังไม่เห็นจะมีเลยนี่นะว่าแต่ทำไมตอนนี้มันถึงโผล่มาได้ล่ะเนี่ยหรือว่าใช่แน่ๆเลยนางฟ้า เธอเอ๋ยนางฟ้าก็สงสารฉันสินะก็เลยเสกมาให้ ขอบคุณมากๆเลยนะเอาล่ะฉันจะเก็บไว้ข้างในตรงนี้ เหมาะเหม็งดูซิว่าข้างในจะมีอะไร โอ้ว้าวแจ๋วเลย งั้นฉันจะเอากองไฟวางไว้ตรงนี้ก็แล้วกัน เฮ้ยอุ่นสุดๆไปเลย แค่นี้ฉันก็มีชีวิตรอดแล้วดูสิมีของกินด้วย ผ่อนคลายจังบรรยากาศมันก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย นอนสักหน่อยดีกว่า คอฟฟี่ คอฟฟี่ คอฟฟี่
หน่อยแน่ NJ จะแกล้งให้ลำบากและกลัวซะหน่อย แต่พอได้เสบียงกับของใช้ปุ๊บก็หลับสบายใจเฉิบเลยนะ เอาแหละฉันต้องใช้วิธีแกล้งวิธีต่อไปแล้ว นั่นก็คือจ้างเยติมาแกล้งซะเลย ฉันได้ข่าวว่ามีเยติอยู่แถวๆนี้อยู่ เดี๋ยวไปหาก่อนนะ น่าจะเป็นทางนี้นะ ฮึบฮึบฮึบอ๋อนั่นไงเยติตัวเป็นๆเลย โอ้โห ตัวใหญ่จังแฮะ ผมได้เตรียมการมาแล้ว เห็นเขาว่าถ้าเอาผลไม้สดๆไปแลกเขาจะยอมทำตามคำขอของเราหนึ่งข้อ วันนี้ผมก็เลยเตรียมผลไม้มาเต็มเลย นี่สดๆ น่ากินชะมัด เอาละไปกันเถอะทุกคน ฮึบฮึบเฮ้ยคุณลุงเยติ what's up bro how's it going เป็นไงบ้าง brother ว้ายว้ายช่วยด้วยจะโดนเยติกินแล้วว้า
เฮ้ยเดี๋ยวสิเจ้าไก่น้อย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
มีอะไรให้ฉันช่วยหรือเปล่าฮะไอ้หนุ่ม โทษทีเมื่อกี้นี้ฉันเผลอคุยภาษาเยติไปนะ
อ๋อโอเคครับผมโอ้ยตกใจหมดเลยคือว่ามีอะไรอยากจะให้ช่วยซะหน่อยนะครับ
อ๋อช่วยได้อยู่แล้วแต่พอจะมีผลไม้สดหรือเปล่าล่ะผลไม้สดๆที่นี่มันหายากมากเลยเพราะมันเป็นหิมะ
อ๋อถ้าเป็นผลไม้สดๆมีครับเตรียมมาแล้วนี่เต็มกล่องเลยมีทั้งแอปเปิลแครอทแตงโมมีเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
โอ้นี่มันสดสุดยอดไปเลยนี่นะเอาแหละเดี๋ยวฉันจะช่วย
ที่จะให้ช่วยคือช่วยดัดนิสัยเด็กคนหนึ่งให้หน่อยได้ไหมครับช่วงนี้เขาชอบแกล้งคนอื่นไปทั่วเลย
โอ้ดัดนิสัยเด็กอย่างนั้นเหรอได้สิไม่ยากเลยเดี๋ยวฉันช่วย
แค่แกล้งทำให้เขากลัวนิดหน่อยก็โอเคแล้วครับคุณลุงเยติ
โอ้สบายมากเลยเดี๋ยวคุณลุงจัดการให้นะ
เอาแหละเท่านี้ก็เรียบร้อยเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไง
ค่ะพี่ อันชิเก้ฉันจะฆ่านายงำงำงำ
โอ้
ค่ะฟี
อ๋อเด็กคนนี้เองสิ่นะ
ค่ะ
หน้าตาน่ารักน่าชังแต่ว่าชอบแกล้งคนอื่นสินะต้องดัดนิสัยซะหน่อยแล้วแกล้งยังไงดีนะ
ฟี่
เอาเป็นว่าคำรามเสียงดังๆก็พอละมั้งเอาแหละไปตรงนู้นดีกว่า เอาละนะอ๋อ
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะเฮ้ยน่ากลัวชะมัดเลยเสียงมันเหมือนกับเหมือนเยติเลยอ่ะเหมือนเยติที่ฉันฟังใน YouTube เลยอ่ะใช่แน่ๆเยติมีจริงเหรอเฮ้ยอยากเห็นอ่ะเฮ้ยตรงไหนนะเหมือนจะได้ยินแว่วๆว่าแถวนี้นี่นะเยติ ตัวจริงไอ้ เจ็บเจ็บเจ็บชนอะไรเข้าล่ะเนี่ยโอ้ my gosh ตัวจริงเสียงจริงตัวใหญ่บาลับเลยเยติ
โอ้ เด็กอย่างนั้นเหรอ
คุณเยติอย่ากินฉันเลยนะฉันขอลายเซ็นหน่อยได้ไหมอ่ะคือว่าฉันเป็นแฟนตัวยงเลยนะ
บอกว่าลายเซ็นอย่างนั้นเหรอ
ใช่ใช่ฉันมีแก้วบลูเยติแล้วก็ไมบลูเยติด้วยนะแฟนคลับเลย
เฮ้ย
โอ
เห็นฉันเป็นเพื่อนเล่นอย่างนั้นเหรอฉันไม่เล่นด้วยฉันจะกินตับเด็กว้า
เคไหมอ่ะเฮ้ย อะไรอ่ะ ไม่อยู่แล้ว ทำยังไงดีเฮ้ยเจ้าเยติมันจะกินฉัน
แกล้งแรงไปหรือเปล่านะจริงๆฉันก็ไม่ชอบแกล้งเด็กด้วยสิเอาเป็นว่าเอาแครอททองให้สักหน่อยดีกว่า เอ้ย
กลัว กลัวโอ้
เอ้ย เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เอานี่ไปกินซะนะ
โอ้โยนของมาให้แต่ว่าแม่สอนว่าอย่ารับของจากคนแปลกหน้าแต่ว่าเจ้านี่ไม่ใช่คนคงไม่เป็นไรหรอกเนาะเฮ้ยขอละกันนะเฮ้ยอย่านะอย่าอย่าไป
กินซะนะเจ้าหนูแล้วก็โชคดีล่ะบ๊ายบาย
โอ้ยอะไรแล้วเนี่ยงงไปหมดแล้วอ่ะเมื่อกี้ก็จะกินแถมตอนนี้จู่ๆก็ยื่นเจ้านี่มาให้ซะงั้นน่ะ เนื้อแครอททองคำนี่อร่อยจังเลย
เจ้าเอ้ยคุณลุงเยติดันใจอ่อนตอนสุดท้ายซะได้ไอ้เกือบจะสำเร็จอยู่แล้วเชียวหน่อยแน่และดูนั่นสิตอนนี้ NJ มีความสุขกว่าเดิมอีกนั่งผิงไฟอุ่นๆแถมยังกินแครอททองคำฮัทชี่โอ้ยส่วนฉันเนี่ยยืนตากหิมะ
รอถึงพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวก็มีคนมาช่วยฉันแล้วละมั้ง ชิวๆแถมมีอาหารกินอีกเป็นเดือนเลยเนี่ยสบายใจ
เฮ้ยโทษทีครับทุกคนอย่าเพิ่งตกใจไปอันนี้ผมเองชิกกี้ชิกกี้เมื่อกี้นี้ไปแต่งตัวใส่วิกแต่งหน้ามาเพราะว่าวิธีต่อไปเราจะแกล้ง NJ ด้วยวิธีแต่งตัวเป็นผีไปหลอก NJ หลายแต่งซะน่ากลัวเลยส่องกระจกก็กลัวตัวเองเหมือนกันนะเนี่ยเอาแหละเมื่อเยติไม่สามารถทำให้ภารกิจสำเร็จได้เราก็ต้องใช้อะไรที่ NJ กลัวจริงๆนั่นก็คือการหลอกผีเอาละและนี่คือผีสีขาวที่อยู่ในหิมะ NJ ฉันจะทำให้เธอไม่กล้าแกล้งใครอีกเลย
โอ้ยอุ่นสบาย โอ้ย เฮ้ยอะไรอะ อะไรเนี่ยสงสัยเป็นเพราะว่าหิมะมันตกแน่เลยอะ อย่างนี้นี่เองเอ้ยเฮ้ยไม่ใช่แล้วแบบเนี้ยหน่อยแน่ชิกกี้แน่ๆเลยกลับมาแล้วสินะหน่อยมาแกล้งฉันได้นะเฮ้ยชิกกี้ อ๋อ เอ๊ะนั่นมันอะไรอะ บ่อน้ำเฮ้ยเฮ้ยเสียงฟ้าร้องตกใจหมดเลยบ้าเอ้ยทำไมจู่ๆมีบ่อน้ำโผล่มาล่ะทั้งที่ตอนแรกยังไม่มีเลยอะเฮ้ยมีอะไรอยู่ในนั้นหรือเปล่านะ แปลกชะมัดเลยอะ เฮ้ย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 ชัดเลยตอนนี้ชัดเลยเฮ้ยเฮ้ยฟ้าก็ร้อง เหมือนมีคนเดินผ่านข้างหลังเลยอะเฮ้ยรีบๆดูแล้วรีบกลับไปดีกว่า เอ้ย ไหนดูซิจะเหมือนเรื่องจูออนหรือเปล่าเอ้ยไม่เห็นมีอะไรเลยฮะเฮ้ยสัมผัสได้เจนสัมผัสได้ค่ะว่ามีคนเดินผ่านข้างหลังจริงๆนะ เฮ้ยไอเรื่องแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆเฮ้ยหรือว่า โอ้ สัมผัสขนลุกแปลกๆเหมือนสไปเดอร์แมนที่มี sense แต่นี่เป็น NJ sense และ sense NJ เรื่องผีไม่เคยผิดพลาด ชัดเลย ผีหลอก ผีหลอก ผีหิมะหลอกฉัน กลัวผีกลัวผี ทำยังไงดีเฮ้ยตอนนี้มันหายไปไหนแล้วอ่ะ ชัดเลยอะหามันโผล่มาแล้ว มาไม่นะไม่อย่าอย่า
เฮ้ยเหมือนว่าจะแกล้งแรงไปหน่อยบรรยากาศก็ดันพาไปซะด้วยสิเฮ้ยแย่ละสิเอาแหละถ้าอย่างนั้นผมจะปลอมตัวเป็นภูตหิมะไปปลอบใจ NJ ซะหน่อยฮึบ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 
ไอ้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 
กลัวผี
ฮีฮีอาจิจิ
อย่าอย่าอย่า โอ้เดี๋ยวนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ๊ะ นี่มันตัวอะไรกันล่ะเนี่ยตัวเล็กจังเลยแถมหน้าตายังน่ารักอีกด้วยฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตามมาตามมา
อ๋อให้ฉันตามไปเหรอ
คุโรกิตะกโร
โอ้ยทำอะไรของนายเนี่ย
คุโรกิตะกโรคุโรกิตะกโร
เจ้าตัวเล็กทำอะไรเหรอ อะไรปิ๊งปิ๊งวะเฮ้ยบ้านะทำไม ท้องฟ้ามันถึงเช้าแบบนี้ล่ะอย่าบอกนะว่าจริงๆแล้วแกนะคือ
โอโบเกตะกโร
ภูตหิมะอย่างนั้นเหรอ
ปีปี
เฮ้ยแจ๋วเลยฉันเจอภูตหิมะตัวจริงเฮ้ย สว่างแบบนี้ผีไม่หลอกฉันแน่อ๋อ
โอโบเกตะกโรที่
ไปทางนี้เหรอจะให้ฉันตามไปเหรอ
จิกปะกะได
เฮ้ยดูสินายตัวเล็กมากเลยอ่ะ
จิตะกโรกปะกะดีทักกะปะจีกะปะ
เฮ้ยจะให้ฉันตามไปไหนล่ะเนี่ย ภูตหิมะหายไปไหนแล้วอ่ะเฮ้ยอ๋อเดี๋ยวนะไอตัวส้มๆนั่นมันเชคเก้หน่อยนะนายกล้าทิ้งฉันไว้ที่นี่เหรอ
ฮ่าฮ่ามานู่นแล้ว เฮ้ยเปล่าซะหน่อยฮ่าฮ่าเฮ้ยโอ้ยโอ้ยอ๋อให้ฟังฉันก่อนสิ
โมโหแล้วนะ เงย อะไรเล่าฉันไม่ฟังหรอก
ก็นี่มันคือทริปไปแต่ตัวทัวร์ยกแก๊งยังไงล่ะเอ็นเจ
ทัวร์ยกแก๊งอะไรเล่าฉันทัวร์อยู่คนเดียวเนี่ยเจอทั้งเยติเจอทั้งผีแถมมีภูตหิมะด้วยนะรู้ปะเนี่ย
เฮ้ยพูดอะไรเนี่ยเยติผีแล้วก็ภูตหิมะมันจะมีได้ยังไงกันเล่าเอ็นเจ
ฉันพูดจริงๆนะฉันไม่ได้โกหกฉันเจอมาจริงๆนะตัวเป็นๆเลย
ไม่มีทางหรอกนะเธอน่ะเพ้อเจ้อไปแล้ว
เฮ้ยฉันพูดจริงๆมาฟังฉันก่อนสิ
โอ้ยกลับกันดีกว่า
โอ้ยชิคกี้พื้นมันลื่นนะระวังนะเดินดีๆนะ
เฮ้ยเฮ้ยลื่นเฮ้ยทึบโอ้ยดีนะที่ฉันเรียนท่านี้มาเกือบไปแล้วเอ๊ะ
เฮ้ย โอ้โหชัดเลย
อ่ะแย่แล้ว
ท่าคุ้นๆเน่
เผลอใช้ท่านั้นไป เอ๊ะ
เฮ้ยชิคกี้
ว่าไงหรอ
นายน่ะช่วยทำท่าเมื่อกี้ให้ฉันดูอีกทีได้ไหมฉันรู้สึกว่ามันคุ้นๆนะ
ท่าอะไรอะ
ไอ้ท่าสะพานโค้งเนี่ยฮะ
เอ๋
อย่าบอกนะว่าเรื่องทั้งหมดนี้น่ะนายเป็นคนทำงั้นเหรอชิคกี้
เรื่องอะไรหรอ
ฉันว่าแล้วเชียว นายนี่มัน
แย่ละสิ
เฮ้ยโมโห
ไปดีกว่า
ฉันจะฆ่านายเฮ้ยมานี่เดี๋ยวนี้เลยนะ
ฉันขอโท ษ อย่าเข้ามา
เจ้าชิค เอาล่ะการ์ตูนจบแล้วชอบกันหรือเปล่า
ยูฮู
ว่าไงว่าไง
ย่า
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะ
ใช่แล้วแล้วก็มาเช็คชื่อกันดีกว่าว่าใครดูจบบ้างถ้าใครดูจบแล้วให้พิมพ์คำว่าเยติไอ้เจ้าตัวสีขาวตัวใหญ่ๆนั่นแหละเยติครับ
ใช่
เจอกันใหม่พรุ่งนี้
เวลาเดิมเลยนะ
4 โมงเย็น
เจอกันพรุ่งนี้ทุกคน
สำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อน
บ๊ายบาย
ไปแล้วครับเจอกันบ๊ายบายเอ๊ะ NJ NJ เธออยู่ไหนอะเอ้าเฮ้ย NJ เฮ้ยรอฉันด้วยสิ
โชคดีนะชิกกี้ ฉันไปละ
เฮ้ยเดี๋ยวสิ NJ ถ้าเธอไปแล้วฉันจะกลับยังไง
สมน้ำหน้า
เฮ้ยเอาเรือกลับมาก่อนกลับมารับฉันก่อน NJ เฮ้ยแย่แล้วล่ะครับทุกคนกลับบ้านไม่ได้ติดเกาะเองซะแล้วโอ้ย